จากสถานการณ์ปัญหา PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชน มายาวนานกว่า 10 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 17 จังหวัดภาคเหนือของประเทศไทย สำนักงาน ก.พ.ร.ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้ดำเนินการเสริมสร้าง ระบบนิเวศภาครัฐ ระบบเปิด และการมีส่วนร่วมอย่างมีความหมาย ในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 อย่างครบวงจร ทุกมิติ โดยในปี พ.ศ. 2564 ได้ดำเนินการนำร่องในจังหวัดลำปาง และได้มีการกำหนดตัวชี้วัดที่สำคัญ เพื่อให้ทุกภาคส่วนเห็นเป้าหมายในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 ที่ชัดเจนร่วมกัน ได้แก่ ความสำเร็จของการจัดการหมอกควันและไฟป่า จากตัวชี้วัดดังกล่าว หน่วยงานต่างๆ ได้มีการบูรณาการความร่วมมือ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา PM 2.5 ร่วมกัน เช่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง พัฒนาฐานข้อมูล เฝ้าระวังและแจ้งเตือนความเสี่ยงต่อสุขภาพ แก่ประชาชนผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง ผลักดันกระบวนการมีส่วนร่วมของเครือข่าย ในการบริหารจัดการเชื้อเพลิง ชิงเก็บลดเผา และสนับสนุนการบริหารจัดการและใช้ประโยชน์จากวัสดุเชื้อเพลิง สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 จังหวัดลำปาง ดำเนินการเพิ่มพื้นที่ป่าชุมชน และป่าเศรษฐกิจ ลดการบุกรุกทำลายพื้นที่ป่าไม้ จิสด้า พัฒนาแอปพลิเคชันจองเผา เพื่อใช้ในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ล่วงหน้า สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เผยแพร่องค์ความรู้จากงานวิจัยต่างๆ เพื่อช่วยในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ติดตั้งเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบ Low Cost Sensor จำนวน 10 จุด เพื่อเฝ้าระวังและขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ผลักดันสร้างชุมชนลดการเผาแบบยั่งยืน จำนวน 15 หมู่บ้าน เพื่อสร้างเสริมสุขภาพของประชาชน จากความมุ่งมั่นตั้งใจและความร่วมมือของทุกภาคส่วน ส่งผลทำให้ในปี พ.ศ. 2565 จังหวัดลำปาง ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 ได้อย่างตรงจุด และมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. จำนวนจุดความร้อน ลดลงจากปี 2564 จำนวน 3,549 จุด คิดเป็นร้อยละ 61 2. จำนวนวันที่ค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน ลดลงจากปี 2564 จำนวน 50 วัน คิดเป็นร้อยละ 70.42 3. พื้นที่เกิดไฟไหม้สะสม ลดลงจากปี 2564 คิดเป็นร้อยละ 88 ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการเสริมสร้างภาครัฐระบบเปิด และการมีส่วนร่วมอย่างมีความหมาย ในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 ในจังหวัดอื่น ๆ ต่อไป มาร่วมพัฒนาระบบนิเวศ เปลี่ยนระบบราชการ เสริมสร้างการมีส่วนร่วม ก้าวสู่ภาครัฐระบบเปิด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน